สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ก็มาอยู่กับช่องของเรากันอีกเช่นเคยค่ะ เย้ และในวันนี้เราก็จะมาอัปเดตรีวิวการอัปเดตของ map Brookhaven กันนะคะ แล้ววันนี้ก็มาอยู่กับน้อง ชื่ออะไรวะ ไม่รู้ว่าเขาไม่ได้บอก เออใช่ แต่คือเขาแต่งตัวสวยมากเลยนะ โอเคแล้วว่าแต่เรามายืนทำซื่อบื้ออะไรกันตรงนี้เนี่ย โอเคเราไปกันดีกว่า ไปนั้นเดี๋ยวเรามาดูการอัปเดตกันค่ะ อันนี้เป็นร้านแฮมเบอร์เกอร์นะจ๊ะ มันก็จะอัปเดตแบบปกติเลย อัปเดตมาใหม่ทางอันเนี้ยเลยอะ เดี๋ยวเราขอพิมพ์บอกเขาก่อนก็แล้วกัน อุ้ย <laughs> ขอไข่ ก็เอ๋ยก็ไกล ขอไข่ อยู่ในเราขอขวดของเรา ชอบมาก ชอบมาก การอัปเดตครั้งนี้คือเราชอบมากเลยนะทุกคน เขาชื่อว่าเราแอแลแรงงอแรงเหรอ น้องแรงเหรอ รอมั้ง เห็นชื่อในเราบอกเขาเป็นน้องแรง ชอบอะไรเหรอ ก็ชอบ map Brookhaven ไงการอัปเดต เปล่า เปล่าก่อน เปล่าก่อนขี้เกียจพิมพ์เยอะ เปล่า <laughs> โอเค โอเค ไปกัน ส่วนอัปเดตก็จะมีประมาณนี้นะคะ โอเค เราก็จะตามกันไปกันมา มีอะไรอัปเดตกันอีกบ้าง ร้านเสื้อผ้าก็ถึงว่าอัปเดตใหม่เนี่ย วิคือชอบร้านเสื้อผ้ามาก เออทำไมมันชอบออกอะ ชอบร้าน เสื้อ ผ้า พอพึ่งอยู่ไหนวะ อ๋อ ผ้ามากมอย อันนี้ก็ได้นะ อิเผลอลบกอไก่ มากมาก ชอบร้านเสื้อผ้ามากมากมันสวยอะ อ๋อ มันชอบออกอีกแล้วมันเด้งออกมันสวยอ่ะก็มันสวย มันสวยอ่ะ ไป กัน พวกเราสองคนนี่มันมายืนซื่อบื้ออะไรกันตรงนี้ ร้านกาแฟก็ไม่เห็นมีอะไรเปิดใหม่เลยอ่ะ โรงเรียนก็ไม่มีนะจ๊ะ มาดู โรงพยาบาลกัน โรงพยาบาลก็ถึงว่าอัปเดตนะ เนี่ยคือมันเปลี่ยนไปมาก อุ้ยคือปิดประตูอัตโนมัติโอ้มีก่อน อันนี้คือที่รับยา มีอะไรอีกบ้างอ่ะโอ้ ส่วนนี้คือเครื่อง อะไรไม่รู้อะ น้องบอกว่าพี่จะเดินไปไหนเนี่ย เอาเดี๋ยวทำไมมันเปลี่ยนนะเอา อ๋อตอนที่เราไปร้านเสื้อผ้าเราเผลอกดโดนไง ไปกัน มันเผลอกดโดน อันนี้คือห้องผ่าตัด อันนี้คือคลอดลูก คือมันเป็นประตูอัตโนมัติเลยอะ โคตรดี ต่อไปสถานีตำรวจ ใช่ คือการอัปเดตมันก็ดีนะเว้ย อัปเดตบ่อยมาก แต่ไม่ได้บ่อยอะไรขนาดนั้น สถานีตำรวจก็ไม่เว้น อุ๊ย จะมีออสตุย โอ้ย มันมีชั้นสองด้วย ลองขึ้นไปดูหน่อยก็แล้วกัน วิ สวยดีอ่ะ ชอบมาก ตำรวจ ขึ้นไปกัน คือมันไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้วอ่ะ ขอโดดลงกันแล้วกันนะ ต่อไปเราจะไปดู บ้านกันว่าบ้านอัปเดตแบบไหนบ้าง ไปกัน ไปดูบ้านกันค่ะ อะไรอะเปลี่ยนเป็นร่างชายแป๊บนึงนะ เอาได้ ทำไมต้องเปลี่ยนเป็นร่างชายอะวิร่างชายก็สวยนะเนี่ย มาดูบ้านกันว่าบ้านอัปเดตหรือเปล่า ถ้าดับเองถ้าอัปเดตก็ดีนะ อันนี้อะไรอ่ะ มันบ้านทรงเก่านั่นเนี่ย ข้างในก็ไม่เห็นมีอะไรเลยอ่ะ มีแค่โซฟาเก่าๆเน่าๆเองอ่ะ เออใช่ ก็ไม่เห็นมีอะไรเลยอ่ะ ก็เป็นประมาณนี้นะทุกคน ใครคิดว่ามีการอัปเดตใหม่อีกบ้างก็คอมเมนต์มาได้เลยนะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ เราก็ขอตัวลาไปก่อนนะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย